เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Add-On สาวน่ารักน่ารักงงงีงงีนะครับ ที่มันจะเปลี่ยน skin พวกสัตว์แล้วก็ monster เป็น skin แบบผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับ เออมันคนน่ารักเลยล่ะจะบอกไง <laughs> อ่าขอไม่พูดมากละให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วจะได้ทำเป็นกันนะครับ อ่า อ่าขั้นตอนต่อไปนะให้ท่านผู้ชมนะครับ กดมาที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็กด กดไปที่ลิงก์นะครับ เออ แล้วก็กดนี่นะครับ สีฟ้าดาวน์โหลดไปนะครับ จากนั้นต่อมานะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาที่แอป ES File หรือแอปอะไรก็ได้นะครับ ที่ไฟล์มันจะเข้าไปที่โทรศัพท์ท่านผู้ชมนะครับ อ่า ของผมใช้เป็นแอป ES File นะครับ พอท่านผู้ชมเข้ามาที่แอปนี้แล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมแล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วอ่าแล้วก็จะเห็นไฟล์นี้นะครับ นี่ ไฟล์นี้นะครับ อ่า ไฟล์นี้ แล้วก็กดค้างนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนลบ zip ออกนะครับ แล้วก็เขียน เอ็ม ซี add-on นะครับ อ่า มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้าไปที่มันนะครับ แล้วมันจะเด้งเข้า Minecraft ให้เรานะครับ อ่า ตอนนี้มันก็กำลังจะเด้งนะครับ แต่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้มัน fail แต่ว่าผมโหลดไว้แล้วไง มันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ไปดูรูปหน้าตาของ Add-on นี้นะครับ อ่า นี่ก็คือหน้าตาของ Add-on นี้นะครับ นี่ นี่ไม่อยู่ช่อง Resource Pack นะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่องล่างเนี่ย ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะ อันเนี้ย อ่า อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ จะจะหน้าตาน่ารักหน่อยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า พอท่านผู้ชมเข้าเกมมาแล้วครับ จะสังเกตได้ว่า เอ่อ พวกสัตว์อะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ ดูมาดูกัน นี่พวกปลามันจะน่ารักชิบเป่งเลย มันน่ารักมากเลยนะเนี่ยปลาเนี่ย อ่า ดูดิ <laughs> เอ้ย น่ารัก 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 น่ารักเต็มไปหมดเลย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะวัวนะครับ ผมคือผมไม่ได้ยินเสียงไง ผมไม่ได้ใส่หูฟังอะ ผมไม่ได้ยินเสียง ผมเสียบแต่ไมค์ก็ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า สลามเกิด ได้ไงวะเนี่ย นี่ก็จะน่าจะเป็นหมูนะครับ อันนี้เป็นหมู อันนี้ก็เป็นไก่นะครับ <laughs> ทำไมผมต้องตีน้องด้วยเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราไปดูมันไอสัตว์อื่นๆบ้างนะครับ อ้าว <laughs> อันนี้มันขี้ก้างนี่หว่า ม้าโครงกระดูกไปขี้ก้างเฉยเลย ขี่ได้ป่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้ก้างไอ้ห่า ลูกมัน เออ เป็นแบบลูก อันนี้นี่ อันนี้นี่ตัวแม่นี่ ตัวแม่นี่ <laughs> น่ารัก อัน อันนี้ก็เป็นม้านะครับ นี่ ม้าทั่วไปนะครับ เต็มไปหมดเลย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ ดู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 แหกด้วย <laughs> เฮ้ย มันแหกเลย นี่ guardian มันไม่อยู่เฉยเลยนะ guardian เนี่ย ตาเดียวสยองวะ เฮ้ย ผมชอบวัวตัวนี้เนี่ย ผมชอบวัวตัวนี้มากเลยนะ วัวเห็ดเนี่ย ผมชอบเลย <laughs> มันน่ารักสุดแล้วนะผมสำหรับผมนะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ มันชื่อว่าอะไรนะ spider เออ spider นะครับ อันนี้ก็ Enderman นะครับ จะ warp ไปไหนเนี่ย นี่ ตัวสูงไหม สูงกว่าผมอีก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ villager อะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน villager นะครับ เอ้ย villager ธรรมดา ไม่ใช่หมู่บ้าน โอเค เช้าละ มาดูผึ้งกัน โอ้ ผึ้งเหมือนคนท้องเลยอะ อันนี้น้องหมา หมาน่ารัก หมาน่ารักนะเนี่ย อุ้ย โอ้ หมีน่ารักอะ หมีก็น่ารัก กระต่าย กระต่ายก็น่ารัก แต่ทำไมมันเหมือนผู้ชายเลยวะ ทำไมกระต่ายเหมือนผู้ชายงงแป๊บ นี่ลามะน่ารัก ลามะตัวสีขาวน่ารักนะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย ตัวนี้นี่หว่า ไอ้สลามไฟอ่ะ นี่แม่มด แม่มด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลมาแปลกๆ นี่โลมา เหมือนนางเงือกเลย creeper ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และออนหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย วันนี้เมียจ๋าเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้ว